ความหนาวก็เริ่มมาเยือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อแถวบ้านพี่อิง มื้อนี้ก็ ติดลบ-2ค่ะมื้อนี้ ยังบ่มันบ่มีหิมะค่ะแต่ว่ามันหนาว เนาะนี่เด็กพาแต่ต้องพาเด็กๆมาย่างค่ะพี่อิง ดีขึ้นหลายเติบแล้วพี่อิงก็เลยออกมาข้างนอกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็หาเสื้อผ้าหนาๆใส่อยู่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องจ๋า อัน บ่แม่นว่า เฮาออกมาแล้วเฮาบ่ได้หาเสื้อผ้าหนาวเทิงถุงไม้ถุงมือเทิงหมวกล่ะค่ะพี่น้อง ให้เจ้าเบิ่งเนาะ ว่ามันหนาวขนาดใดพี่อิงย่างมาพี่อิงก็ค่อยๆย่างเอา ใส่หมวกไว้ใส่ถุงมือไว้พี่น้อง <sighs> พู้นมันเป็นคล้ายๆไอ้ แม่คะนิ้งเนาะบ้านเฮาเอิ้นน่ะเดี๋ยวพี่อิงย่างไปเบิ่ง พาย่างไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะย่างนำกัน เบิ่งเด็กๆ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปย่างอัน ตรงทางเดินก่อนพอดีว่ามาถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำ เนี่ยค่ะ ย่างไปกับน้ำละอันน้ำมูกน้ำนั่นไหลเด้พี่น้องเพราะว่ามันเย็นมาก กะแต่ว่ากะใส่ เนาะให้พี่อิงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ทางย่างก็ต้อง ใส่รองเท้าที่ มันสำหรับเดิน บนพื้นที่มันลื่นๆหรือพื้นที่เป็นหิมะได้พี่น้องตอนเนี้ยเพราะว่า ความเย็นนะคะมันเกาะไปบน รากของต้นไม้จั่งซี้เด้อพี่น้องเด้อพี่อิงอีซูมให้เบิ่งเด้อ เนี่ยค่ะ ความเย็นมันเกาะไปตรงนี้ แล้วเวลาเฮาย่างเด้อค่ะ เวลาเฮาย่างนี่ มันสิเฮ็ดให้เฮามื่นถ้าเฮาใส่รองเท้าแบบ อันย่างในช่วงหน้าร้อนน่ะก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นรองเท้าที่ย่าง ในช่วงหน้าหนาวค่ะ พี่อิงก็ อันค่อยๆย่างค่ะเพื่อที่สิบ่ให้เจ้าของลื่นล้มเพราะว่า มันมีหลายคนเด้พี่น้องที่ ย่างแล้วบ่ใคร่ระวังแล้วย่างไปบ่แม่นสะดุดรากต้นไม้เดะ แบบย่างไปแล้วมันลื่นเพราะว่า รากต้นไม้ที่มันโผล่ขึ้นมาจั่งซี้มันมีพวก อันความเย็นจับแล้วมันก็สิแข็งนะมันสิเป็นแข็งๆนะเห็นบ่เป็น ขาวๆขึ้นน่ะค่ะคือความเย็นมันจับจั่งซี้พี่น้อง มันอีอยู่นี่จั่งซี้ มันอีอยู่จั่งซี้เด้บัดทีนี้ช่วงตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนี่ มันก็สิเย็นจับแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ เนี่ยความเย็น ของ อันนี้มันก็สิจับแบบนี้ล่ะเด้อ
Hiya.
Hi. Yes. พี่อิงก็ปล่อยให้เขาแล่นเต็มที่ค่ะ เพราะว่าเจ้าของก็ค่อยๆ ย่างเอาพี่น้อง ก็มาเจอเพื่อนๆ ที่เขาพาหมามาย่างคือกัน เห็นบ่ เขาก็ต้องใส่เสื้อผ้ารัดกุมจั่งซั้นนะ กันบ่ให้ลมเข้าแบบนั้นล่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันยาวๆ พี่น้อง พี่อิงสิให้เบิ่ง อันนี้คือโตทากเด้อ ที่มันได้กินพวกใบไม้ กินเห็ด กินหยังนะ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มันแข็งตาย มื้อคืนนี้มันหนาวคักพุ้นน่ะ แข็งกระดออยู่ นางตายแล้วเนี่ย เนี่ย ตัวทากนะคะ ตัวสะเล็ดเขาเอิ้นนะ ออกมาตาย บืนออกมาตายพี่น้อง เห็นบ่ น้ำแข็งมันเกาะจั่งซี้เด้ อุ้ยหนาว เอา เป็นอาหารของพืชก็แล้วกันเถอะ นั่น เห็นบ่ นอนตายแองแมง โอ้ย หนาวคัก ในความแห้งแล้งก็จะมีอันความสวยงามอยู่เนาะพี่น้อง มาทางนี้ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ ไป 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 โอเค go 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 โอ้ย หยุดถ่ายรูปก็บ่ได้เด้ ลูกก็ได้ ไป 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 ต้องย่างนำเขาเด้ พี่น้องเอ้ย เสียงดังบงบงเบ้งเบ้งนี่คือพี่อิง ถ้าพี่อิงหยุดนี่ เขาก็สิมาบอกว่าแม่รีบไปเร็วๆ แล้วล่ะ ถ้าเห็นเฮาย่างเนี่ย เขาก็สิบ่มาเด้ แต่ว่าคันเห็นเฮาหยุดเนี่ย เอาแล้วค่ะ นั่นพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งเนินตรงนี้เด้อ เห็นบ่ เย็น <laughs> มันเกาะน้ำแข็งเกาะเป็นแม่คะนิ่ง เขาเอิ้นแม่คะนิ่งหมดเนาะนี่ เย็นค่ะ มือที่พี่อิงจับกล้องอยู่นี่กะหนาวหนักขึ้นแล้วเด้ มันหนาว มันเป็นสีหนักๆ ขึ้นแล้วเด้ ขนาดพี่อิงใส่ถุงมือน่ะนะ เดี๋ยวต้องเอาถุงมือมาใส่สองชั้นละค่ะ เป็นถุงมือหนัง อีกชั้นหนึ่ง นี่ย่างขึ้นมาพี่น้อง ถึงจุดอีกจุดหนึ่งที่คิดว่า เนินเขาเป็นเนินเนาะ ย่างขึ้นเนิน เนี่ย สิได้ให้พี่น้องเห็นกว้างๆ ย่างไปนำกันค่ะ นี่ยังบ่ทันได้เนินปานใดนะ ยังบ่สูงปานใดค่ะ เดี๋ยวไปอีกเนินหนึ่ง ก็สิไปเห็นกว้างๆ พี่น้อง นั่น อุ้ย หนาว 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 สภาพต้นไม้ อันนี้มองไปเทิงเนินเด้อพี่น้อง พี่อิงขึ้นมาเทิงเนินละ สภาพต้นไม้กะสิร่วงเกือบหมดแล้วค่ะ แล้วก็ อันใดที่ใบแห้งเนาะ อย่างพวกเฟิร์นพวกหยังเนี่ยเขาก็สิแห้ง เดี๋ยวช่วงฤดูใบไม้ผลิก็สิขึ้นมาใหม่ นี่พี่อิงขึ้นมาอยู่เทิงเนินแล้วค่ะ พักแป๊บหนึ่งเนาะค่ะเนาะ รอบๆ นั่นก็สิเป็นฟาร์มวัวนมนะคะ วัวเนื้อนะคะ รอบๆ นี่เป็นวัวเนื้อ ข้ามไปทางพู้นได้ยินเสียงรถนั่น ก็สิเป็นหมู่บ้านคนค่ะ หมู่บ้านที่พี่อิงอยู่ แต่ฝั่งทางนี้ มันสิเป็นป่าเอวอนเด้อพี่น้องเอ้ย สุดขอบฟ้าไปพู้น ทิวสน ทิวสนอันสูงๆ อันสุดท้ายพู้น ก็ยังบ่แม่นว่าอันมันเบิดแค่นี้เด้ มันไปอีกไกลเติบกว่านั้นเด้พี่น้อง บริเวณที่มันเป็นป่า ป่าอุทยานตรงนี้นะคะ มันกว้างใหญ่ แต่ว่าพี่อิงน่ะ เดินบ่ทันได้ 1 ใน 4 1 ใน 1 ส่วน 4 ของเขาดอก 1 ใน 1 อันใดของเขาดอก 1 ส่วน 100 พุ้นละพี่อิงว่า เพราะว่ามันกว้างเหลือเกินเนาะค่ะเนาะ เอา เดี๋ยวย่างต่อพี่น้อง ย่างต่อ จุดนี้ก็ต้องค่อยๆ ย่างนะพี่น้องเนี่ย อันตรงพื้นนี่ เป็นแบบน้ำแข็งเกล็ดเล็กๆ เกาะละเด้ เนี่ย ความเย็นของมันเมื่อคืนเนี่ย -2 ตั้งแต่ 2 มื้อ 3 มื้อที่แล้วมาแล้วค่ะ ตอนกลางคืนนี่ จะ -2 -3 องศาเนี่ย ตรงเนี้ยต้องค่อยๆ ย่าง เพราะเห็นบ่พี่น้อง เนี่ย ความขาวๆ ขาวๆ โพลนๆ นี่คือเป็นอันความเย็นของน้ำค้างที่มันตกลงมาแล้วมันเป็นคล้ายๆ น้ำแข็งเนาะ เนี่ยล่ะ ก็ต้องใส่รองเท้าที่แบบย่างกับพื้นที่มันลื่น กันลื่นได้นะคะ พอดีว่าพี่อิงก็มีอยู่ ก็เลยมื้อนี้ได้ออกมาย่างกับน้อง ก็บ่ต้องได้ใส่รองเท้าที่แบบย่างสบายๆ ละ ต้องรองเท้าที่หนักๆ จักหน่อยค่ะ นี่ก็ระวังนะคะพี่น้อง เฮาก็ปรับตัวเอาเนาะ เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงของแต่ละฤดูกาลเนาะ นี่ก็ใบไม้ช่วงนี้ก็ร่วงแล้ว อันนี้เป็นป่าเก็บเห็ดเด้อค่ะเนี่ย ต้นเนี่ย ต้นนี้สิมีเห็ด เห็ดผึ้งขาลาย ตระกูลขาลายนี่สิมาเกิดกับต้นหมู่นี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะ แถวนี้ก็เป็นป่าเห็ดที่พี่อิงมาเก็บแล้วจ้ะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นโซนหนึ่งโซนหนึ่งโซนที่มีเห็ดขึ้นเนาะ แต่ว่าช่วงเห็ดตรงบริเวณนี้สิบ่ขึ้นหลายดอกค่ะ แต่ว่าก็มีพอได้เก็บ แต่บ่ขึ้นหลาย จะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าต้นไม้นี่ นี่เห็นบ่ มันอันเปลี่ยนผลัดใบค่ะ อันต้นบางอันมันก็บ่ผลัดเด้พี่น้อง มันก็ร่วงซื่อๆ แต่มันบ่หล่นหมดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ให้เบิ่งความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศอยู่ทางพี้ เบิ่งฟ้าดูพี่น้อง 9 โมง 10 โมงแล้วเด้นี่ ฟ้ายังบ่มีแดดเลย มื้อนี้บ่มีแดดเลยค่ะ เป็นมืดอึคือ ลมวอยๆ แฮ่งลมมาแฮ่งเย็น เย็นคัก ย่างก็ต้องระวัง บัดทีนี้เป็นช่วงเดินนี่ ทางเดินนี่จะมีก้อนกรวดนี่ แฮ่งยิ่งต้องระวังค่ะ มันแฮ่งสิลื่นคัก พี่น้องจ๋า พี่อิงก็สิย่างไปค่อยๆ พยายามสิบ่ไปถึงอันตรงจุดที่มันมีน้ำ เพราะว่าลูกพี่อิงนะคะ ลูกพี่อิงนั่น มันสิไปลุยน้ำ เพราะว่ามื้อเนี้ยพี่อิงว่าสิไปเก็บใบไม้ร่วงไปไว้ถ้าเฮ็ดปุ๋ย ก็เลยสิออมแฮงไว้ว่าสิบ่อาบน้ำให้เขาเด้ ถ้าสมมุติว่าเขาไปลงลุยน้ำนั่น พี่อิงต้องได้อาบให้เขา เสียเวลาไปเป็นชั่วโมงพุ้นล่ะ จั่งสิได้เฮ็ดอีหยัง เทิงอาบน้ำเทิงเป่าขนหมาสองตัวนี่นะพี่น้อง พุ้น ขาวโพลนๆ พุ้นน่ะ เริ่มขาวโพลนๆ แล้วเนาะ ตามอันน้ำอันหญ้าน้ำหยังนะพี่น้อง มันเย็นหลายเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ก็ฝากบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ขนาดน้ำมันขังเด้พี่น้องเนี่ย น้ำขังเด้ มันเป็นน้ำแข็งแล้วนี่ นี่จ้ะ มันเย็นหลายจนน้ำเป็นน้ำแข็งไงพี่น้อง เด้อพี่น้องจ้า น้ำมันกลายเป็นน้ำแข็ง เริ่มกลายเป็นน้ำแข็งแล้วเด้นี่ เบิ่งลูกพี่ลงไปแล้ว นั่น นั่น เห็นบ่ ว่าสิบ่ให้ลงน้ำ แต่ก็ เอา ตัดสินใจมาทางนี้แล้ว มันก็มีน้ำอยู่แล้วละทางเนี่ย ก็เลยเอา ก็สิได้อาบน้ำให้เขาคือเก่า แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆ ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ น้ำมันเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ มันเย็นหลายนะพี่น้อง เบล เธอสิลงน้ำบ่ล่ะ น่ะ เห็นบ่ พอเขาลงไปนี่มันเป็นคือแผ่นกระจกเลยเด้พี่น้องจ๋า ให้เพื่อนๆ ได้มาเบิ่งเนาะ นำกันเนาะ มันเป็นคือแผ่นกระจกใสๆ เดี๋ยวเขาก็สิแข็งเป็นก้อนเลยล่ะค่ะ <laughs> เฉพาะทางย่างพี่อิงย่างนี่ก็ว่าเป็นขาวๆ นี่ เนี่ยค่ะ เป็นเกล็ดขาวๆ จังซี้นะพี่น้อง ให้มาเบิ่ง หม่องใดที่มันเป็นน้ำเป็นหยังมันก็เริ่มแข็งตัวเป็นน้ำแข็งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็ มันก็สิแข็งโตเซ็ตโตเป็นน้ำแข็งก้อนเลยล่ะเนี่ย เนี่ยหม่องเนี่ยกำลังเริ่มเซ็ตโตแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำในบ่อในหยังก็สิเป็นน้ำแข็งล่ะค่ะ นะคะ ก็สิเป็นแบบนั้นล่ะ เบล มาลูกมา มาเร็วบี มา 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 ไปเดิน ย่างต่อพี่น้อง ป่าตรงนี้ก็เริ่มร่วงเกือบหมดแล้วจ้า ต้นโอ๊กร่วงแล้ว เกือบเบิดละ ป่าเห็ดก็น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากให้เบิ่งเนาะ พุ้นน่ะ หม่องที่น้องทิกซี่เวลแล่นไปพุ้นน่ะ ป่าเห็ดทั้งนั้นล่ะค่ะเนี่ย นี่ นี่ น้ำท่วมเบิดล่ะ ท่วมมาจนฮอดถนนเลยค่ะ พู้น พู้น ป่าเห็ดพี่อิง ท่วมหมดแล้ว น้ำท่วมค่ะ เห็ดเผิ้งทาม <laughs> สิหาเก็บเห็ดเผิ้งทามบ่ ปีหน้ามา แต่เนิ่นๆ เนาะค่ะเนาะ ป่าเห็ดนี่ เป็นป่าเห็ดเผิ้งขาลายนะจ๊ะนี่ นี่น้ำท่วมจ้ะ น้ำก็เริ่มเกาะเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะ อันนี้ย่าง ทางย่าง เป็นทางเดิน ไอ้ต้นโอ๊กเนาะ ตรงเนี้ยเป็นทางเดินแบบซุ้มต้นโอ๊กค่ะ ก็ร่วงละค่ะ เริ่มร่วงละ พี่อิงจั่งว่า พี่อิงสิไปเก็บใบไม้อยู่หน้าบ้านพี่อิงนะ กวาดใบไม้ไว้ถ้าไปเฮ็ดปุ๋ย พี่น้อง เพราะมันร่วงแล้ว ร่วงเต็มที่แล้ว เดี๋ยวเทศบาลเขาสิมาเก็บช่วง เขาสิเอารถมากวาดนะ อยู่ตรงถนนนะ พี่อิงก็สิบ่ได้เก็บใบไม้ไว้ถ้าเฮ็ดปุ๋ยซั้นดอก พี่อิงก็เลยว่า สิฟ้าวไปเก็บใบไม้นี่ พาน้องมาย่าง ก็สิได้อาบน้ำให้เขาอีกละค่ะ ก่อนที่สิไปเก็บใบไม้ใบหญ้า นั่นแหละพี่น้องคะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วง ลมวอยๆ หนาวหนาวเด้อพี่น้อง ลมมาเนี่ย พี่อิงย่างอยู่นี่ พี่อิงก็ขากรรไกรสั่นกัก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 อยู่เด้อนี่ เนาะ ค่อยๆ ย่างเพื่อที่ได้เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆ ได้เห็นความสวยงามนะจ๊ะเนาะ หลีกทางให้พวกคนที่เขามาเดินฝึกเดินนะพี่น้องเนี่ย เขามาเป็นกลุ่มๆ จ้ะ เขาก็สิมาเดิน บางคนเนี่ยเขาสิเดินเพื่อที่สิไปท่องเที่ยว ฝึกเดินก่อน แล้วเขาก็สิไปท่องเที่ยว ขึ้นภูเขา เดินขึ้นภูขงภูเขา หรือว่าเขาจับกลุ่มกันเนาะพี่น้อง เดินเพื่อที่สิออกกำลังกายจั่งซี้นะ เขาก็สิมีกลุ่มสันทนาการของเขาเด้พี่น้อง นะคะเนาะ กีฬาต่างๆ ก็สิเกิดขึ้นตามสภาพภูมิอากาศเนาะจ้ะเนาะ อย่างบ้านเฮาก็สิเล่นแบบกีฬาที่อีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้พี่อิงเข้ามาในช่วงที่เป็นป่าเห็ด บ่ได้ไปย่างตรงถนนใหญ่นะคะ อันนี้เป็นช่วงที่เป็นป่าเห็ดที่เคยมาเก็บจ้ะ อู้ย หนาว เย็นวอยๆ เลย ลม ขนาดใส่เสื้อสองโตสามโตพุ้นเด้อพี่น้องนี่ เสื้อกันหนาว อันที่มันลมเข้าบ่ได้อีกโตหนึ่ง ก็ยังหนาวอยู่ รู้สึกว่าหนาวมื้อนี้ เพราะว่ามันมีลมนะพี่น้อง ใบไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสี ก็เริ่มงามเนาะ บางต้นยังร่วงบ่หมดจ้ะ ฝั่งทางพุ้นยังร่วงบ่ทันหมด นี่แหละเด้อพี่น้องจ๋า พี่อิงก็เก็บบรรยากาศมาฝากเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพี่อิงบ่ได้ออกข้างนอกบ้านหลายมื้อ เป็นอาทิตย์กว่าๆ พุ้นละ เพราะว่าพี่อิงบ่อยากออกมาตากลมนะ เพราะว่าเป็นไข้หวัดนะ เดี๋ยวมันก็สิกลับมาอีกจั่งซี้นะ พี่อิงก็เลยบ่อยากออกมาตากลม ก็เลยอยู่แต่ในบ้าน เป็นอาทิตย์พุ้นละ กะนี่ล่ะค่ะนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง อาจจะเป็นเหมือนความแห้งแล้ง แต่ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งอยู่ทางบ้านพี่อิง มันมีสี่ฤดู มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ กะส่งความรักส่งความสุขให้กันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ